เราจะได้เห็นกันเพิ่มขึ้นฮะว่าในเรื่องราวของกระบวนยุติธรรมสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมถ้ามันเกิดขึ้นในชีวิตจริงมันจะมีกระบวนการอะไรยังไง
ทนายมีหน้าที่อย่างไรบ้าง
จะเป็นทนายความได้ต้องมีใบประกอบวิชาชีพทนายความ
ใช่
มันมีเงื่อนไขมันมีหน่วยงานมันมีกองทุนที่จะช่วยคนเหล่านี้คนที่มีทรัพยากรน้อยในการจะสู้คดีเนี่ย
จำนวนเงินประกันตัวในแต่ละคดีในแต่ละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาอะไรมาวัดหรือเอาอะไรมาเทียบว่าเออคนเนี้ยควรจะประกันตัวอยู่ที่เท่าไหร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 ่
หลักฐานชัดเจนว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ญาติของฝั่งผู้ต้องหาที่กระทำผิดจงใจจะให้ผู้ต้องหาที่บริสุทธิ์ขึ้นศาลแทนมีเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตจริงหรือไม่ขอตอบเลยนะครับว่ามี
มี
สวัสดีคุณผู้ดูครับดีโอจาก bgn Squad นะฮะก่อนจะไปชมคลิปวันนี้กันเหมือนเช่นเคยครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสำหรับ bgn Squad ครับเรื่องราวของบอร์ดเกม Tabletop อาร์ พี จี นะฮะและอื่นๆอีกมากมายที่เราเล่นกันบนโต๊ะแบบนี้นะครับมีให้คุณดูอยู่ตลอดอยู่แล้วนะฮะย้ำอีกครั้งกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดกันนะครับและฝากอีกหนึ่งช่องของเราด้วยกับ TVmunk Variety ครับเรื่องราวของไลฟ์สไตล์รายการ Variety ต่างๆมากมายนะฮะอยู่ที่channel นู้นเรื่องไหนที่ไม่เกี่ยวกับบอร์ดเกมไปตามที่ช่องนู้นนะฮะ TVmunk Variety กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับบอร์ดเกมไนท์เล่าหลังเล่นวันนี้นะฮะว่ากันด้วยเรื่องราวของเกม Justice Game หรือว่าเกมจับคนผิดนั่นเองเราจะได้เห็นกันเพิ่มขึ้นฮะว่าในเรื่องราวของกระบวนยุติธรรมสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมถ้ามันเกิดขึ้นในชีวิตจริงมันจะมีกระบวนการอะไรยังไงหรือเรื่องเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในเกมมีจริงๆหรือไม่วันนี้เราอยู่กับผู้รู้ทั้งสองท่านนะฮะเดี๋ยวไปเจอกับทั้งสองท่านกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวราลักษณ์ทองภูค่ะ นักวิชาการยุติธรรมจากสำนักงานกิจการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมค่ะ
สวัสดีครับเบียร์ครับสุธากรคีรีพันธ์นิติกรจากสำนักงานอัยการสูงสุดครับ
ทีนี้อ่ะเราก็จะเข้าสู่เกมนะครับผม
ครับ
ทีนี้หลังจากที่ญาติพบหาหลักฐานก็คือแจกการ์ดขึ้นมือแล้วนะครับผมตำรวจก็จะพบหลักฐานครับก็จะเปิดมาสี่ใบฮะ
อ่าฮะ ซึม
ตำรวจ
ซึม ซึมซึมโอ้โห
พยานหลักฐานเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีคำนิยามไว้เป็นการเฉพาะนะครับแต่อย่างไรก็ตามศาลฎีกาได้วางแนวไว้เป็นพื้นฐานง่ายๆว่าพยานหลักฐานคือสิ่งที่สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงหรือสามารถนำมาวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริงได้นะครับสำหรับพยานหลักฐานสำคัญหากเราพิจารณาก็คือคงเป็นเรื่องของการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเป็นพยานหลักฐานที่ศาลสามารถใช้ลงโทษจำเลยหรือผู้ต้องหาได้เช่นพยานบุคคลอาจจะเป็นประจักษ์พยานประจักษ์พยานหมายความว่าพยานที่พบเห็นการกระทำความผิดหรืออาจจะเป็นพยานวัตถุเช่นอาวุธซึ่งใช้ในการกระทำความผิดซึ่งจากตัวอย่างในเกมนะครับเราจะพบว่าหากขณะเกิดการกระทำความผิดเช่นการทำร้ายร่างกายขึ้นมีบุคคลที่กำลังเห็นเหตุการณ์อยู่บุคคลนั้นก็จะกลายเป็นพยานบุคคลซึ่งถือว่าเป็นประจักษ์พยานและมีน้ำหนักในการพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาได้เยอะส่วนอาวุธมีดหรืออาวุธปืนในคดีอื่นนะครับสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานสำคัญได้เช่นกัน
เพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญในเรื่องการชั่งน้ำหนักของพยานหลักฐานเป็นสำคัญนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าพยานหลักฐานนั้นมีความน่าเชื่อถือหรือมีน้ำหนักน้อยหรือมาก หรือเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ หรือเป็นพยานหลักฐานทั่วไป ก็พยานหลักฐานที่มีน้ำหนักมากก็อย่างเช่น พยานหลักฐานที่เป็นพยานเอกสาร พยานวัตถุ หรือพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์นั้นๆ แล้วก็ พยานหลักฐานที่มีน้ำหนักน้อยก็อย่างเช่นพยานหลักฐานที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยอย่างเช่นคนอย่างเงี้ยค่ะก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือพยานหลักฐานที่มีความใกล้ชิดสัมพันธ์กันอย่างเช่นพ่อแม่หรือว่าสามีภรรยาหรือว่าแม่กับลูกเงี้ยค่ะก็อย่างเงี้ยศาลอาจจะพิจารณาไต่ตรองถึงน้ำหนักหรือความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานว่าอาจจะเป็นพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักน้อยได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ผมไม่มีทนายใน connection ผมเลยครับ
เอามาให้ดูหน่อยสิ
เรื่องจริงซะด้วย
โอ้โหแดงล้วน
ผมก็เลยจะขอยืมทนายที่รัฐจัดหาไว้ให้ครับ
ครับ
ขอใช้ทนายที่รัฐจัดหาไว้ให้ตรงนี้
ผมเป็น ทนายอาสาครับผม
เอาทนายอาสาไป
ก่อนอื่นเราต้องมาพูดถึงก่อนนะครับว่ากฎหมายเนี่ยได้กำหนดเงื่อนไขบางประการไว้สำหรับบางคดี หรือสำหรับผู้ต้องหาหรือจำเลยบางกลุ่มนะครับเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็ไม่ให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยถูกกระทำโดยการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับกฎหมายได้ระบุว่าในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิต หรือในคดีที่ผู้ต้องหามีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี กฎหมายได้กำหนดไว้เลยครับว่ารัฐจะต้องจัดหาทนายความให้ไม่ว่าตัวผู้ต้องหานั้นจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม แล้วก็ในอีกชั้นนึงก็คือชั้นพิจารณาชั้นศาลกฎหมายก็กำหนดไว้เช่นกันใกล้เคียงกับทางชั้นสอบสวนนะครับก่อนศาลพิจารณาคดีเนี่ยศาลต้องสอบถามจำเลยก่อนในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิต หรือในขณะที่จำเลยมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันฟ้องเนี่ยศาลต้องจัดหาทนายความให้เสมอคำว่าทนายที่ศาลจัดหาให้ในที่นี้คือทนายขอแรงคือทนายความที่ศาลจัดหาให้สามารถว่าความแล้วก็ดำเนินคดีแทนผู้ต้องหาหรือจำเลยได้อย่างเป็นธรรมเพราะว่าตัวทนายความขอแรงแม้จะใช้ชื่อว่าทนายความขอแรงก็จริงเนี่ยแต่ทางศาลได้กำหนดระเบียบค่าตอบแทนค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีให้แก่ทนายความนะครับ
ผมคิดว่าข้อมูลไม่เพียงพอครับผมส่งหลักฐานเพิ่มให้กับคุณแดงครับประวัติขัดแย้งกับคู่กรณี
โอ้โห
และคลิปในโซเชียลครับ
มีคลิปในโซเชียลด้วย
แต่ว่ามันก็ยืนยันอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ว่าเราอาจจะต้องมีหลักฐานเพิ่มมากกว่านี้
ไอ้นี่เล่นไปตุกติกคนเลวอยู่แล้ว
ถูกต้องผมเป็นคนเลวแล้วผมพาคุณแดงลงก่อนครับหลักฐานมากกว่านี้
แน่
โอเค
อ่ะ
เฮ้ย
ชัดแล้ว
หลักฐานมัดตัวขนาดนี้คุณยังเอาเขาลงมานี่
แต่มันยังไม่ใช่หลักฐานสำคัญนะคะพี่วัด
หลักฐานที่ผู้ต้องหาเนี่ยนำมาให้พนักงานสอบสวนต้องเป็นพยานหลักฐานที่เกิดโดยชอบนะครับหากเป็นพยานหลักฐานที่พยานหลักฐานเท็จพยานหลักฐานปลอมงี้
อย่างนี้ก็ต้องมีโทษในการ
มีครับเพราะว่าประมวลกฎหมายอาญาเนาะได้กำหนดว่ากรณีที่มีผู้ทำพยานหลักฐานปลอมหรือว่าให้การเท็จเนี่ยมีความผิดซึ่งหากนำพยานหลักฐานนั้นไปใช้ในการพิจารณาก็จะมีความผิดที่มีอัตราโทษค่อนข้างสูงนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าการยื่นพยานหลักฐานปลอมหรือพยานหลักฐานเท็จอะขึ้นสู่กระบวนการพิจารณาของศาลมีโทษด้วยสำหรับคนที่ยื่นแล้วก็ยังมีผลต่อการพิจารณาคดีด้วยก็คืออาจจะเป็นผลในทางลบให้เกิดขึ้นกับคดีก็คืออาจจะแพ้คดีไปด้วย
ใช่อาจจะทำให้พยานหลักฐานของฝ่ายผู้ต้องหาไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป
ใช่น้ำหนักก็จะน้อยลง
ใช่ครับก็อาจจะมีผลเกี่ยวกับคดีได้
รู้ไหมว่าเหตุผลที่ทำไมทุกคนถึงไม่มีทนาย
ทำไมครับ
เพราะอยู่กับกูหมด
คุณโตนักกฎหมาย
มีแต่ทนายไม่มีหลักฐานเลย
ล้วนๆเลย
ทนายความเนี่ยก็คือผู้ที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางในการดำเนินกระบวนพิจารณาคดี
จะเป็นทนายความได้ต้องมีใบประกอบวิชาชีพทนายความ
ใช่ ไม่ใช่ว่าใครจะมาเป็นทนายความได้นะครับ เอาง่ายๆเราสามารถแบ่งเป็นสองชั้น ก็คือก่อนการฟ้องคดีและหลังการฟ้องคดี
ค่ะ
ก่อนการฟ้องคดีเนี่ยครับทนายความมีหน้าที่อาจจะเช่น ร่างคำให้การร่างคำฟ้อง รวบรวมพยานหลักฐาน หรือว่าให้คำแนะนำแก่ตัวจำเลยหรือผู้ต้องหา ดังนั้นทนายความจึงเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากในกระบวนการพิจารณา เพราะว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ มีความรู้ในกระบวนพิจารณา ซึ่งสามารถคุ้มครองสิทธิ์ของตัวผู้ต้องหาและจำเลย ให้สามารถต่อสู้ได้อย่างเป็นธรรมได้ แล้วก็ในอีกชั้นนะครับก็คือชั้นพิจารณาของศาลซึ่งในชั้นนี้เนี่ยครับทนายความมีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าต้องเป็นผู้ดำเนินกระบวนพิจารณาในชั้นศาลก็คือเป็นการสืบพยานนั่นเองนะครับก็คือการว่าความการสืบพยานในที่นี้ก็คือการที่มีการนำพยานหลักฐานของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเสนอพิจารณาต่อหน้าศาลเพื่อให้ศาลพิจารณาว่าพยานหลักฐานชิ้นนั้นมีความน่าเชื่อถืออย่างไรในการพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาหรือจำเลยในชั้นศาลครับ
ซึ่งในเบื้องต้นนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ระหว่างชั้นสอบสวนหรือชั้นพิจารณาคดีทนายความก็ยังมีบทบาทอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติเรามีปัญหาข้อกฎหมายเราก็อยากจะปรึกษาเงี้ยเราก็สามารถปรึกษาไปก่อนก็ได้ในระหว่างที่เราเตรียมคดีเพื่อที่จะดำเนินการ
ใช่ใช่
ลุงแป๊ดนี่หลักฐานมัดตัวมากเลยครับผม
ครับผม
ไปเลยครับเข้าไปสู่ชั้น
ฉัน
อัยการเตรียมส่ง
อันนี้อะไรนะ
รอและอัยการเตรียมสั่งฟ้องแล้ว
ฟ้อง
ถือเป็นขั้นตอนสำคัญ
ใช่จริงๆแล้วเห็นว่าในเกมนี้ค่ะกระดานจะมีทั้งหมดห้าแผ่น
ของการกระบวน อ่า
ซึ่งช่วงชั้นในชั้นสอบสวนก็จะเป็นหนึ่งในนั้นแต่จริงๆแล้วกระบวนการยุติธรรมทางอาญาค่ะจะมีทั้งหมดสามชั้นค่ะก็คือชั้นสอบสวนค่ะก็คือจะเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจชั้นที่สองก็คือชั้นพนักงานอัยการซึ่งเป็นชั้นที่จะต้องพิจารณาหรือวิเคราะห์ว่าจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องชั้นที่สามก็คือชั้นพิจารณาคดีก็คือชั้นศาล
งานอัยการ เกริ่นนำก่อนว่าคดีอาญาเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับก็คือหนึ่งเป็นความผิดอาญาที่ยอมความได้
เขาเรียกว่าความผิดส่วนตัวค่ะ
ความผิดต่อส่วนตัวใช่ครับแล้วก็อีกประเภทก็คือความผิดอาญาแผ่นดิน
อันนี้ก็คือเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้
ต่อไปนะครับเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนที่จะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานตามที่บอกก็คือเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์หรือความผิดของผู้ต้องหาต่อไป
พนักงานอัยการก็จะทำหน้าที่ในการวิเคราะห์หรือพิเคราะห์พยานหลักฐานหรือสำนวนคดีที่พนักงานสอบสวนส่งมาเพื่อที่จะทำคำสั่งฟ้องหรือพิจารณาว่าไม่สั่งฟ้องค่ะ
ในต่อไปก็จะเป็นการขั้นตอนของการพิจารณาของศาลก็จะมีตั้งแต่ขั้นตอนการสอบคำให้การของจำเลยหรือว่าการสืบพยานตลอดจนพิจารณาคดีและพิพากษาคดีต่อไปครับ
เอาซะหน่อยเหรอ
ผมส่งทนายกองทุนยุติธรรมครับ
นั่นไง
ครับ
ไป
ไป
ทนายกองทุน
ไหนครับ
หาหลักฐาน
ยุติธรรม
ให้กับ
การแจ้งความซึ่งเป็นหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคุณอ๋อยครับ
ของเสี่ยอ๋อย
เอาล่ะ
เสียอ๋อย
หลักฐานที่นั้นชี้ว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องครับ
โอ้ย
โอ้ย สองกะโหลก สองกะโหลก เกมเขาบอกแล้วว่าสองกะโหลกออกมาคนดีแน่นอน
หลักฐานมันบอกอย่างนั้น
คุณรู้แล้วว่าใครเป็นคนดี
อ้าวเดี๋ยวดิ
ใครเป็นคนเลว
หลักฐานมันบอกอย่างนั้นหลัก
พี่ก็จะเอาผมให้ได้
ขอตอบเลยนะครับว่ามียกตัวอย่างง่ายๆเช่นคดีขับรถยนต์โดยประมาทอ่าเราอาจจะสงสัยว่าทำไมคนที่เขาไม่ได้กระทำความผิดถึงอยากเป็นผู้กระทำความผิดเหตุผลง่ายๆเลยครับในการพิจารณาคดีของศาลเนี่ยเราอาจจะต้องพิจารณาจากการกระทำของตัวผู้ต้องหาเป็นสำคัญเช่นในกรณีที่ขับรถประมาทเนี่ยในขณะเกิดเหตุเนี่ยผู้ขับขี่มีอาการเมาสุราอย่างเห็นได้ชัดขับรถไปจนเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นโทษของการขับรถโดยมึนเมาเนี่ยมันย่อมสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าให้บุคคลที่นั่งมาด้วยกันซึ่งไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรเงี้ยมาเป็นผู้ขับขี่แทนอ่าศาลก็อาจจะเห็นใจว่าโอเคมันไม่ได้เกิดจากการมึนเมานะมันไม่ได้เกิดจากการขาดสติอะไรเงี้ย
มี
ตอนนี้อัยการก็ส่งฟ้องลุงแป๊ดและน้องชมพูฟุกสโขบขึ้นมาอยู่ในชั้นศาลทั้งสองคนก็คือจำเลยต้องต่อสู้ในชั้นศาลก็ต้องเอาหลักฐานสุดท้ายมาส่งให้กับศาลถ้าอยากจะดันพิสูจน์ความถูกต้องให้สองคนนี้ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์คุณลงฝั่งของศาลแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีหลักฐานว่าเขาคือผู้กระทำผิดจริงๆลงฝั่งของเรือนจำ
อืม
พยานหลักฐานนะครับในในปกติในการพิจารณาของศาลเนี่ยพยานหลักฐานที่ศาลหรือว่าพนักงานอัยการนำไปพิจารณาหรือวินิจฉัยข้อเท็จจริงนะครับต้องเป็นพยานหลักฐานที่เรียกว่าเป็นพยานหลักฐานในสำนวนพยานหลักฐานในสำนวนเนี่ยครับถ้าเราจะให้อธิบายความง่ายๆก็คือพยานหลักฐานที่เข้ามาสู่สำนวนความหรือว่ากระบวนการพิจารณาของศาลถูกต้องตามหลักของกฎหมายว่าด้วยพยานหลักฐานเช่นในคดีอาญานะครับมันต้องมีการยื่นบัญชีพยานบัญชีที่ประกอบด้วยว่าฝ่ายตนมีพยานหลักฐานใดบ้างที่จะใช้ในการต่อสู้คดีกันฉะนั้นเหตุผลของการที่จะต้องมีการยื่นบัญชีพยานเพื่อเป็นการป้องกันการจู่โจมทางพยานแต่
คือถ้าเราไม่ยื่นตั้งแต่ต้นศาลก็จะไม่สามารถใช้ในการพิจารณาคดีนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเรียกว่าศาลจะไม่สามารถนำพยานหลักฐานดังกล่าวมาวินิจฉัยในคดีได้
ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีตังค์จ้างทนาย ไม่มีเวลามากพอ ไม่มีเพื่อนเยอะๆ ไม่มี connection เนี่ย การที่คุณจะหาหลักฐานมาเพื่อช่วยคนของคุณสู้คดีเนี่ย ก็ยากมากนึกออกปะคำถามก็คือมันมีเงื่อนไข มีหน่วยงาน มันมีกองทุนหรืออะไรไหมครับที่ที่จะช่วยคนเหล่านี้ คนที่มีทรัพยากรน้อยในการจะสู้คดีเนี่ย
มีไหมครับ
มีค่ะ กระทรวงยุติธรรมเลยค่ะกองทุนยุติธรรมค่ะ
อ๋อ
เป็นกองทุนที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีค่ะ
อ่า
สามารถขอรับความช่วยเหลือได้ ช่วยอะไรบ้างอะคะ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี ค่าจ้างทนายความ หรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆในการที่จะต่อสู้คดีค่ะ อย่างเช่นอาจจะมีค่าเดินทางบ้านอยู่ไกลอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาศาลค่อนข้างจะลำบาก จะต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เหมือนกัน อย่างนี้กองทุนยุติธรรมก็สามารถช่วยได้ ก็คือแล้วจะขอรับความช่วยเหลือได้ยังไงนี้ก็คือให้ติดต่อที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
อืม
หรือว่าจะโทรมาปรึกษาสายด่วนยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด ก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะขอรับช่วยเหลือหรือรับบริการทางช่องทางนี้ค่ะ
พออ
สงสัยเรื่องจำนวนเงินประกันตัวในแต่ละคดีในแต่ละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาอะไรมาวัดหรือเอาอะไรมาเทียบว่าเออคนเนี้ยควรจะประกันตัวอยู่ที่เท่าไหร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 ่อยากรู้ว่าวัดยังไงเทียบยังไงว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่
ก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยก่อนเลยนะครับว่ากฎหมายเนี่ยให้สิทธิผู้ต้องหาหรือจำเลยในการที่จะขอยื่นคำร้องขอให้มีการปล่อยชั่วคราวได้
หรือเราเรียกสั้นๆว่าประกันตัว
การประกันตัวทั้งในชั้นสอบสวนชั้นพนักงานอัยการหรือในชั้นศาลเราก็สามารถยื่นคำร้องขอเข้าไปได้นะครับ
ขอประกันตัวได้ทุกชั้น
ใช่ครับจริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้กำหนดนะครับว่าการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยจะต้องมีการนำเงินหรือนำหลักทรัพย์มาวางต่อศาลเท่านั้นกฎหมายเพียงแค่กำหนดไว้ว่าในกรณีที่มีอัตราโทษอย่างสูงเกินสิบปีเนี่ยจะต้องมีประกันหรือไม่ต้องมีหรือมีหลักประกันหรือไม่มีก็ได้แต่คดีอื่นเนี่ยครับอาจจะทำด้วยวิธีอื่นเช่นให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยมาสาบานต่อศาลว่าจะมาตามวันนัดจำนวนเงินในการประกันตัวแต่ละคดีวัดหรือเทียบจากอะไรนั้นก็คงพิจารณาจากอัตราโทษเป็นสำคัญหรือพฤติการแห่งคดีเช่นคดีทำร้ายร่างกายอาจจะมีเรทอัตราประมาณนี้มีจำนวนเงินประมาณนี้
จริงๆแล้วค่ะเกมนี้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนไม่ต้องทดลองทำความผิดแต่ว่าให้ลองมาเล่นเกมเราจะได้รู้ว่าคนที่กระทำความผิดอาญาค่ะจะเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมทางอาญาจะเจอกับอะไรบ้างอยากจะให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเราอะค่ะเราเป็นประชาชนทั่วไปเราจะคิดว่าเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนหรือตำรวจที่จะต้องดำเนินการในส่วนนี้แต่เราในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่อยากจะช่วยสังคมหรืออยากจะให้คนทำผิดอะค่ะได้รับโทษไม่ต้องจับคนบริสุทธิ์เข้าไปอยู่ในคุกเนี้ยค่ะก็เราสามารถที่จะช่วยพนักงานสอบสวนในการหาพยานหลักฐานหรือยื่นพยานหลักฐานที่เป็นสิ่งสำคัญในการทำดำเนินคดีอย่างเงี้ยได้ค่ะเพื่อพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ของคนนั้นให้เขาได้รับโทษตามกฎหมายจริง
ในส่วนของคดีอาญานะครับกระบวนการทางอาญาเนี่ยเชื่อว่าไม่มีใครอยากเข้ามาในกระบวนการนี้แต่หากมันมีเหตุสุดวิสัยหรือว่าเกิดจากการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วจำเป็นจริงๆที่จะต้องเข้ามาในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลัวกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเพราะว่าในแต่ละขั้นตอนได้มีการคุ้มครองสิทธิ์และมีการให้โอกาสของผู้ต้องหาหรือจำเลยที่เข้ามาในกระบวนการมีกฎหมายที่คอยคุ้มครองสิทธิ์หรือว่าในกรณีที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการที่จะไปต่อสู้คดีทางรัฐเองก็ได้กำหนดให้มีการจัดหาทนายความให้ทนายความที่รัฐจัดหาให้เนี่ยก็คือเป็นทนายความที่มีจรรยาบรรณแล้วก็มีความรู้ความสามารถสามารถมั่นใจได้เลยว่าผู้ต้องหาหรือว่าผู้เสียหายที่เข้ามาในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมกลับไปอย่างแน่นอนครับ
ต้องขอบคุณนะครับพี่อ้อมจากกระทรวงยุติธรรมและพี่เบียร์จากสำนักงานอัยการสูงสุดด้วยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับมานั่งดูแล้วก็มาเล่าหลังเล่นแบบนี้กับบอร์ดเกมไนท์ของเรานะฮะแล้วก็ฝากคุณผู้ดูเหมือนเช่นเคยครับถ้าดูแล้วชอบดูแล้วใช่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับคลิปนี้นะฮะรวมถึงติดตามรายการอื่นๆอีกมากมายได้นะครับใน bgn Squad ของเราแห่งนี้เรื่องราวของบอร์ดเกม Tabletop อาร์ พี จี นะครับผม Trading Card Game ด้วยนะฮะก็ยังมีอีกมากมายกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้รวมถึงถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเป็นรายเดือนนะครับกดปุ่มสมัครหรือจอยข้างๆปุ่ม subscribe ได้นะฮะสนับสนุนพวกเราเป็นรายเดือนได้เช่นเดียวกันนะครับผมและฝากอีกหนึ่งช่องด้วยครับ TVmunk Variety รายการเยอะแยะมากมายนะฮะควิสมิดจอมาระไดอารี่ มาทำอะไรป่านนี้นะครับผมพัก and Play แล้วโอ้ยอีกเพียบนะฮะ One Day With ก็มีนะครับผมไปติดตามได้ที่ channel นู้นนะฮะเรื่องไหนที่ไม่เกี่ยวกับบอร์ดเกมไปที่ TVmunk Variety ได้เลยกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับกับพวกเราบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม